วันนี้ร้านคำล่าไม้เก่าจะพามาชมงานจัดส่งเสาปั่นกลมไม้เต็งขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วถึง สิบคูณสิบ นิ้วยาว สี่ถึงห้าจุดห้า เมตรจำนวน ยี่สิบแปด ต้น และเสาเหลี่ยม หกคูณหก นิ้วถึง แปดคูณแปด นิ้วยาว หก เมตรจำนวน เจ็ด ต้นครับรายการนี้เป็นงานสั่งเสาปั่นกลมไม้เต็งไทยใช้สำหรับงานก่อสร้างบ้านริมน้ำที่เกาะเกร็ดและเสาเหลี่ยมที่จังหวัดนนทบุรีรวม สามสิบห้า ต้นครับส่วนขนาดทางร้านจะจัดเตรียมตามที่ลูกค้าต้องการใช้ครับจะประกอบด้วยเสาปั่นกลมขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นิ้ว แปดคูณแปด นิ้วและ สิบคูณสิบ นิ้วยาว สี่ถึงห้าจุดห้า เมตรรวม ยี่สิบแปด ต้นเสาเหลี่ยมขนาด หกคูณหก นิ้วและ แปดคูณแปด นิ้วยาว หก เมตรรวม เจ็ด ต้นครับสำหรับรายการนี้ทางร้านจะใช้ระยะเวลาจัดเตรียมสินค้าสายขัดตัดแต่งตามขนาดที่ลูกค้าต้องการประมาณ สี่ถึงห้า วันครับส่วนราคาเริ่มต้นเสากลมไม้เต็งยาว หนึ่งถึงสาม เมตรขนาด หก นิ้วเมตรละ ห้าร้อยห้าสิบ เจ็ด นิ้วเมตรละ แปดร้อยห้าสิบ แปด นิ้วเมตรละ หนึ่งพันสองร้อย และ เก้า นิ้วเมตรละ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับความยาว สี่ถึงหก เมตรราคาจะเพิ่มขึ้นเมตรละ ห้าสิบ บาทครับรายการนี้จัดส่งที่จังหวัดนนทบุรีรวม สามสิบห้า ต้นครับหากใครสนใจเสาปั่นกลมหรือเสาเหลี่ยมตามขนาดและความยาวที่ต้องการใช้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ